บัวตอง สวัสดีค่ะก่อนลูก ค่ะก่อนลูก หนู จ้าสวยๆ ดังๆ ก่อน ดังๆ สวัสดีค่ะก่อน เสียง คำหมื่น Thank you สวยๆ เสียงอยู่ไหน เสียง เสียง ตอนนี้นะครับ สับปะรดก็มาถึงแล้วนะครับผม ก็กำลังลงกันนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผม ทั้งสองท่านนะครับ ขอบพระคุณคุณพี่มานพ แล้วก็คุณพี่พัฒน์นะครับ คะแนนส่วนนี้นะครับที่ผมนำมาซื้อก็คือคะแนนจากคุณพี่พัฒน์นะครับ ท่านส่งคะแนนมาให้ซื้อสับปะรดนะครับ ครึ่งคันรถ แล้วผมใช้คะแนนของพี่พัฒน์ซื้อสับปะรดไปช่วงหนึ่งแล้วนะครับ 2,000 ผมเหลืออยู่ 2,000 นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมก็เอาคะแนนจากที่พี่มานพส่งคะแนนมาทำกันสาดนะครับ ท่านส่งมาเกินมานะครับ ท่านส่งเกินมา ผมก็เลยเอามารวมกับคะแนนของคุณพี่พัฒน์นะครับ ก็ครึ่งคันรถก็ 4,000 คะแนนนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผม คุณพี่พัฒน์แล้วก็คุณพี่มานพนะครับ ที่เมตตานะครับผม ครอบครัวพังคำหมื่นนะครับ แล้วก็ครอบครัวเพื่อนๆ ช้างด้วยกันนะครับ คันนี้นะครับผมก็แบ่งคนละครึ่งกับของพังพี่ดาวนะครับ สาวๆ ก็กินอย่างอร่อยเลยนะครับผม อาจจะมืดนะครับผม เดี๋ยวผมลงเสร็จนะครับ ผมจะถ่ายให้ชมในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราได้กองใหญ่แค่ไหนนะครับ ช่วงตอนกลางคืนนี้ไฟอาจจะไม่พอนะครับ พอดีเราจอดรถบังแล้วนะครับ ไฟไม่สามารถส่องเห็นนะครับ ตอนนี้ก็ลงสับปะรดอยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับผม ช่วงเช้าเราจะถ่ายให้ชมว่าได้เยอะได้มากแค่ไหนนะครับ บัวตอง คำหมื่นนะครับ มีอาหารกินแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ เดี๋ยวรอชมช่วงตอนกลางวันนะครับผม ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผม เรามาชมกองสับปะรดในตอนกลางวันนะครับผม หลังจากที่เราลงเมื่อคืนนะครับ ลงเมื่อคืนเราอาจจะมองไม่ชัดนะครับ เป็นภาพที่ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นะครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งคันรถนะครับผม ครึ่งคันรถที่ผมได้สั่งมากับครอบครัวพังพี่ดาวนะครับ ครึ่งคันรถ ขอบคุณพี่มานพ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่พัฒน์นะครับ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ที่อุปการะเมตตาครอบครัวพังคำหมื่นนะครับผม บัวตอง สวัสดีค่ะก่อนลูก ค่ะก่อนลูก หนู จ้าสวยๆ ดังๆ ก่อน ดังๆ สวัสดีค่ะก่อน เสียง ครับ คำหมื่น thank you สวยๆ เสียงอยู่ไหน เสียง เสียง เสียงก่อน เสียง เสียง จ้าก่อน เสียง ดังๆ ก่อนเร็ว ทีวิ่งไปหาสีนวลนี้ทำไมรีบมากเลยนะครับ ต้นสับปะรดสวยมากๆ เลยนะครับผม ต้นสับปะรดสวยจริงๆ นะครับ ขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับผม ก็ขอให้ทั้งสองท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ครอบครัวของท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆ บารมีพระครูประกำปกปักรักษานะครับ ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานการเงิน ตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญนะครับผม เราก็ได้สับปะรดกองใหญ่แล้วก็ได้บ้านหลังโตนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม ที่ท่านได้ร่วมกันสร้างได้ร่วมกันส่งคะแนนกันเข้ามาให้กับบ้านพังคำหมื่นนะครับ ภาพเมื่อคืนที่เราลงนะครับผมก็อาจจะไม่ชัดนะครับผม วันนี้นะครับมาถ่ายให้ชมนะครับ ครอบครัวสาวตัวกลมนะครับผม ขอบพระคุณสับปะรดนะครับ วันนี้นะครับ อาหารน้องช้างนะครับ คำหมื่นได้ทานสับปะรด ดูครับ คำหมื่นนี้ทานสับปะรดไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ชอบตีนะครับ ชอบเอาสับปะรดตีนะครับ ส่วนบัวตองนี้กินแบบไม่ต้องตีนะครับผม กินไม่เหลือนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผมที่รักและก็เมตตานะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับผม ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ดูต้นสับปะรดกอใหญ่ๆ นะครับ คำหมื่นจะใช้วิธีกินนะครับ ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ดูนะครับ นี่ ดูครับ ต้องกินอะไรก็ต้องได้ตีขาตีแข้งก่อนนะครับผม ถ้างั้นจะไม่เอาเข้าปากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นสับปะรด ไม่ว่าจะเป็นหญ้า เป็นอะไรต่างๆ นะครับ ต้นกล้วยต้นอะไรนะครับ คำหมื่นต้องเอามาตีกับขาก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูท้องนะครับ โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนนะครับ อ้วนจริงๆนะครับ ร่มก็ดีนะครับผม ไม่มีแดดส่องเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แดดก็ไม่มีนะครับ อัปเดตบ้านให้ชมด้วยนะครับผม นี่นะครับ แดดก็ไม่มีนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าได้บ้านที่กว้างขวางนะครับผม นี่นะครับ กันฝน กันแดด แล้วก็แน่นแข็งแรงนะครับ มาตรฐานนะครับผม ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เมตตานะครับ สับปะรดกองใหญ่เบ้อเริ่มนี้ก็คงได้หลายวันนะครับ คงทานได้หลายวัน กองเล็กนี้นะครับผม กองเล็กนี้ก็จะเป็นของ กองเล็กด้านหน้านี้เป็นของงานบวชนะครับ งานบวชเขาไม่ได้มีค่าจ้าง แต่เขาสั่งสับปะรดมาให้ช้างนะครับ ได้กินแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปแบ่งกันนะครับ ได้มาเท่านี้นะครับผม ในบริเวณนี้นะครับผม กองเล็กๆนี้นะครับผม แต่ว่ากองใหญ่นี้เป็นที่เราสั่งคนละครึ่งรถกับครอบครัวพังพี่ดาวนะครับ ครอบครัวพังพี่ดาวก็จะแบ่งให้สีนวลได้ทานด้วยนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็ถ่ายให้ชมนะครับผม นะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เมตตานะครับ มาโดยตลอดเลยนะครับ ขอให้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ที่รักและก็เอ็นดูครอบครัวพังคำหมื่น จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญนะครับ รวยๆปังๆ อย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ